สลัด วันพีซ ได้ก่อกำเนิดขึ้น แล้ว มีปืน เรามีภารกิจจะต้องไปถล่มเรืออื่น ไม่ใช่เหรอ เริ่มเลย ต้องมาสำรวจก่อนนะฮะในแบบนี้ มึงทำแบบนี้เป็นที่นอนได้ไงวะเนี่ย ได้เป็น อ๋อ เป็นเตียง เป็นเตียง ไม่เห็นมีน้ำเลย ทำเป็นก๊อกน้ำไปได้ โอ้ คืออะไร อันนี้คือมึงทำเป็นเตียง ทำให้เหมือนที่สุดใช่ไหมเนี่ย ปิด แลกแป๊บนึง ก็เมื่อกี้ก็ได้จากความแหลกนะฮะ ก็ยังแหลกเหมือนเดิม ช่างมันเถอะ เล่นไปในสภาพแหลกๆนี่แหละ อ๋อ อันนี้ยิงปืนใหญ่ ใช่ป่าวะ อะไรวะเนี่ย อันเนี้ย เรือโจรสลัดวันพีซ เรือโจรสลัดวันพีซ มีหมูด้วย จะยิงคนอื่นไหม ขึ้นไม่ได้ ชิบหาย ดำน้ำตายก่อน มาถึงไม่ต้องใส่ชุดเกราะให้กูเลย เขามีความหวังสุดท้ายแล้ว เตียงล่องหน เชอะ อ๋อ เตียงล่องหน ได้ไหมเนี่ยเตียงล่องหนอะ โชว์ ได้ก่อกำเนิดขึ้น เรือต้องปะทะกับเรือ โดยที่เราจะโกง โอ้ย บินไม่ได้ แป๊บนึง โอเคครับบินได้แล้วเมื่อกี้ก็เกิดจากความแหลก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแหลกแหลกอีกแล้ว โอ้ ที่ไหนวะเนี่ย ทุกคนที่สร้างแมปขยัน สร้างสุดยอด จะเข้าไปยังไงในนี้เนี่ย ทำไมมันแหลกจัง งงนะเนี่ย อ๋อ คนละอันกัน อะไรเนี่ยมีปุ่มให้กดด้วย เปิดเสียงแป๊บ อะไรวะเนี่ย ขุดเลยแล้วกัน โถเขาเข้าทางนี้กัน ยิงไงเนี่ย จะความแหลก โถย ว้าฮ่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 าเครื่องกูแหลกแน่ โอ้ย แป๊บนึง เมื่อกี้แม่งแหลกแล้วแม่งก็หลุด แล้วแม่งก็หายไปไหนไม่รู้ TNT แค่ไฟก็จบแล้ว อ้อ ฮ่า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 